มีปัญหาเรื่องการหอบหายใจไม่ออกแน่นเคยป่วยเป็นสิบปีแล้วนะ
จ้ะ
เหมือนเรามีภูมิแพ้มีภูมิแพ้แบบมีสารเคมีที่เราทำงานเนี่ยกินอะไรก็แย่ทานนู่นทานนี่ทานอะไรก็แย่หมดแพ้ไงกระเทียมก็แพ้
ค่ะ อืม
ของบางอย่างอ่ะเครื่องดื่มอะไรทุกอย่างอ่ะแพ้หมดพี่ก็กลุ้มใจอ่ะเราทำงานไปเรากลุ้มใจเราก็เครียดเครียดเครียดอะไรเงี้ยยืนไม่ไหวแย่หายใจไม่ได้ต้องวิ่งอยู่หลังบ้านต้องใช้ยาพ่นใช้อะไรเงี้ยแอบไปพ่นกลัวลูกค้าจะรู้ว่าเราเป็นอะไร
ค่ะ อืม คือคุณหมอก็ให้ยามาทานตามอาการ
เออเลยไปไม่ไม่มีจุดหมายที่เราจะให้รักษาจริงๆอ่ะ
ค่ะ
พี่ก็เลยตัดสินใจพยายามหาอาหารเสริมพยายามหาอะไรเงี้ยก็มาเจอเนี่ยแล้วทุกวันนี้ก็น้อยลงน้อยลงได้ตัวเนี้ยพอเรามาทานแล้วมันก็ใช่เลย
อือฮึ นะคะ ค่ะ ครั้งแรกพี่แหม่มสั่งมาทานกี่กระปุกก่อนคะ กระปุกก่อนเพราะว่าเราต้องลองก่อนว่าเผื่อมันไม่ถูกกับเราเพราะว่าพี่แหม่มทานวันละกี่เม็ด
อืมต้องลอง เขาบอกว่าให้ให้ทานวันละเม็ดถ้ามากอ่ะต้องเป็นมากอะไรเงี้ยแต่นี่ก็ไม่ได้ทานเม็ดนะทานแค่เม็ดเดียวแต่ก็อาการก็ดีขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยแบบ
เม็ด ค่ะ นะคะ ประมาณกี่วันคะพี่แหม่มถึงรู้สึกว่าเอ้ยมันฉันเฟรชชี่ขึ้น
สิบ วัน
วันจากที่เราเป็นมาสิบปี
อ่าใช่วันความรู้สึกของเราว่าเราเหมือนมีพลังอ่ะเหมือนกระปี้กระเป๋าเหมือนมีแรงเหมือนหายใจคล่องเหมือนนอนคืนสบายอะไรเงี้ยแล้วถ้าไม่ต้องพ่นเลยอ่ะพอทานไปเนี่ย
อืม ค่ะ เออ
มีความรู้สึกว่าอาหารเสริมตัวเนี้ยดีมากทานเข้าไปแล้วมีความรู้สึกว่าโล่งภูมิแพ้ที่เราเป็นอยู่เนี่ยมีความรู้สึกว่าดีคล่องตัวมากเลย
เต็มสิบคะแนนให้กี่คะแนน
ก็สิบไง
อ่า
สิบไงความรู้สึกจากใจนะไม่ได้หลอกลวงจากใจ
นะ ค่ะ ค่ะ
สิบ
ทุกคนคะ ตอนนี้ Balance Ucore ปรับโฉมใหม่แต่ดีกว่าเดิมนะคะ เป็น BLBU แล้วนะคะ